เขาไม่ใช่ว่าเขาแบบอยากจะเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียน แต่ว่าตัวปัญหาที่ที่เขาติดตัวเนี้ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไข และที่เนี้ยแก้ให้ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอ่อ ชื่อจริรัตน์นะคะ เป็นคุณแม่ของน้องกฤษค่ะ อ่า
ชื่อธนกิจบุญชูมงคลครับ
อืม
อายุประมาณแปดครับใกล้จะเก้าแล้วครับ ก็คือก่อนที่ผมจะมาเรียน BrainFit ผมก็แบบไม่นั่งอยู่กับที่ เลื้อยไปเลื้อยมา แล้วก็แบบมาแบบนอนบนโต๊ะบ้างนอนบนพื้นหญ้าบ้าง แล้วผมมาเรียน
อืม
BrainFit ก็แบบนั่งได้ดีขึ้นนั่งตั้งใจเรียน ครูแล้วก็ก่อนเรียนลายมือก็แบบ แย่มาก พอผมมาเรียน BrainFit ผมก็ลายมือดีขึ้น
อย่างของที่คุณครูเขา feedback มาค่ะ คือแต่ก่อนเนี้ยเขาจะไม่ได้ทำ หรือว่าบางทีแบบส่งมาจะเห็นว่าเขาไม่ได้ทำแบบฝึกหัดในห้อง แล้วก็การบ้านก็คือแทบทำไม่ได้เลย แต่ว่าพอหลังจากมาเรียน BrainFit แล้วอะค่ะ เขาทำแบบฝึกหัดในห้อง เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นทุกเทอมตอนหลังคือเขาทำเสร็จในห้องทำให้การบ้านที่มีกลับมาค่ะน้อยลง และทุกวันเนี้ยการบ้านของโรงเรียนนี่คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเขาจัดการด้วยตัวเองละ คุณแม่ไม่ได้ไม่ได้มามานั่งประกบอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเรียนคณิตศาสตร์ภาษาไทย เขารู้สึกว่ามันง่ายขึ้น จากที่แต่ก่อนเขาเขาทำไม่ได้เลย เมื่อกี้ยังถามถามคุณนเรศเลยว่าที่นี่สอนอะไรไปบ้าง <laughs> ทำไมคณิตศาสตร์มันมันง่ายขึ้น คุณนเรศก็เลยบอกว่าเออมันมันหลายส่วนเออมันทำให้แบบสมองในการทำงานของของเขาว่ามันทำงานได้เป็นระบบ ตอนแรกเข้าใจว่าจะเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษอย่างเดียว เพราะว่าที่นี่มี fast forward แต่ปรากฏว่าวิชาภาษาไทยก็ได้ด้วยเออค่ะ เห็นเห็นพัฒนาการขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ของน้องกิตลงคอร์ส Scholar ใช้ ลงลงทั้งหมดสองเทอม คือตอนแรกอะค่ะไม่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าเอ๊ะแบบเห็นที่นี่เขาบอกว่าเรื่องสมาธิเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกคุณพ่อว่าเออมาลองดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผลที่ได้คือมัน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 คุ้มค่ามากๆ
มันดี
เออมันดีมากๆ
คุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับ
ก็เราเราก็รู้เราก็รู้สึกเลยว่าเออมัน
มีเกมแบบ
เออ
มีเกมสนุกสนุกอะไรดีๆเลย
เออ แต่รู้ว่าคือเขาอะอยากมาเรียน แล้วผลที่มันได้รับที่โรงเรียนอะค่ะมันมันก็แบบมันพีคขึ้นมากเลย การเรียนการเอ่อทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนคือทุกอย่างดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
คุณครูก็ feedback มาทุกวิชาว่า
คืออาจจะยอดเยี่ยมเลยแหละครับ
ว่าดีขึ้น <laughs> ค่ะ
ไม่ต้องลังเลใจครับว่าจะต้องแบบ โอ้นี่มันดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ต้องแบบ เอาลูกมาเรียนได้เลยที่นี่สนุกแล้วก็ดีด้วยครับ
อยากให้ผู้ปกครองที่แบบ ร รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมลูกเรามีปัญหา
ลูกฉันมันเป็นมีปัญหาติดขัดเรื่องนี้อะไรนะ
เออ เออ ๆ เออ ลอง ลองมาดูค่ะ
มาที่นี่
คือถ้าเกิดมันได้รับการแก้ไขไปอะค่ะ
ที่นี่ดีจริง
เอ่อ เด็ก ๆ เขา เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ อืม บางทีเขา เขาไม่ได้อยากทำตัวให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณครูหนักใจแต่ว่าเขาเกิดจากปัญหาที่ติดขัดของเขาค่ะ
ไม่
และก็ที่เนี่ยแก้ได้ แล้วก็ตอนนี้กิจเป็นยังไง ที่โรงเรียนดีไหม?
ก็ดีขึ้นทำอะไรได้ดีขึ้นอ่านได้ออกเสียงขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
และระดับเกรดก็ดีขึ้น
ตอน <laughs> ค่ะ ๆ กิจ อย่างกิจจะบอกเพื่อนว่ายังไงดี บอกคุณพ่อคุณแม่เพื่อนว่ายังไงดี?
ก็แบบให้ลองมาดูก่อน ผมคิดว่าที่นี่ดีจริงครับ
<laughs> โอเคค่ะ